คือ7หยวนนี่แม่งโคตรคุ้มแล้วคือโคตรจะไกล อยากบอกทุกคนแล้วตอนเนี้ย <laughs> อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เราให้ เพื่อนๆเดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนไปที่เที่ยวลับนะคะเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคืออะไรแต่เจ้าหน้าที่ที่สถานีบอกว่าให้ลองไปดูมันสวยเราจะลองไปตามเขาดูนะ ทุกคนน้ำนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะขวดละ5หยวน อร่อยมาก แล้วนะคะได้เห็นความรัก <laughs> เป็นได้เห็นความรักนะคะเหมือนกับน้องผู้ชายอ่ะเขาชอบมาซื้อนะแล้วเขาก็จะเอาไปให้แฟนเส้นหนึ่งอะไรอย่าง นี่ค่ะจากต้าเหลียนค่ะ คลิปนี้นะคะหน่อยจะพาทุกคนไปชมวัดที่เก่าแก่ วัดหนึ่งเลยของที่ต้าเหลียนนะคะซึ่งวัดนี้มีชื่อว่าวัดซงซานจะไปยังไงนั้นเดี๋ยวทุกคนสามารถติดตามหน่อยได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เพื่อนๆทุกคนหน่อยแนะนำข้าวร้านนี้นะคะเป็นร้านประจำของหน่อยที่ต้าเหลียนเลยหน่อยบอกเลยว่าคนเยอะมากแล้วก็อาหารมีให้เลือกเยอะราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน เซียเซีย เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ คนเต็มร้านเลย คือรสชาติอาหารเขาอร่อยนะคะคืออร่อยอะอร่อยเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนหน่อยลองมาประมาณ 4-5 เมนูละคืออร่อยทุกเมนูแล้วก็ราคาคือเป็นราคาสำหรับเหมือนกับแบบ ค่าครองชีพของคนที่นี่ในราคาเนี้ยถือว่าถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาซื้อมากินร้านเนี้ยกันเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอาหารหน้าตามื้อนี้ของหน่อยกันค่ะ อันนี้จะเป็นมื้อนี้ของหน่อยนะคะก็จะคล้ายๆคิมบิมบับเนาะแล้วก็จะมีกิมจิมีน้ำซุปให้ ร้านนี้อาหารจะออกแนวฟิวชั่นนะคะจะมีแบบความเป็นเกาหลีนิดๆนะคะอยากให้หน่อยบอกว่าต้าเหลียนเนี่ยมันติดกับรัสเซียติดกับญี่ปุ่นติดกับเกาหลีเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการกินเนี่ยมันเลยจะมีความแบบ เข้ามา mix คล้ายๆกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้หน่อยมากินก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปวัดซงซานต้องกินให้อิ่มก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปเดินแล้วเดี๋ยวจะแบบหิวเผื่อข้างหน้าไม่มีอะไรอร่อยๆกินด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไหนเจอตามทั่วไปเลยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นร้านแบบหม่าล่าซะส่วนมากซึ่งก็จะเผ็ดแทบทุกร้านเลยนะคะทุกคนคะตอนนี้หน่อยมาอยู่ที่ต้าเหลียนใช่ไหมคะหน่อยจะเห็นร้านที่เขาขายเป็นพวกเชือกแบบเนี้ย เชือกที่เขาเป็นเชือกมงคลอ่ะบางคนเขาก็ซื้อไปแบบว่าผูกแบบให้รักกันบางคนก็ซื้อไปผูกแบบด้ายแดงให้มันเป็นมงคลสิริมงคลเนี่ยก็จะเป็นร้านเนี่ยมาขายแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ เขาก็จะขายแบบนี้ เนี่ยเต็มเลย คนมันเป็นอย่างนี้คือหน่อยเลือกเลยอยากซื้อไปฝากร้านหน่อยมากเลยแต่ว่าเส้นมันจะแบบใหญ่อะมันไม่มีเส้นเล็กเลยทุกคน ให้ลุงเขาใส่ให้เลย ทุกคนในที่สุดไหนก็ได้มาแล้วนะคะ ได้เห็นความรัก <laughs> เป็นได้เห็นความรักนะคะ ความโชคดี จริงๆคือ หน่อยจะเห็นแบบเหมือนกับน้องผู้ชายอ่ะเขาชอบมาซื้อนะ แล้วเขาก็จะเอาไปให้แฟนเส้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาจะใส่เป็นคู่กันนะคะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ไหนก็มาถึงรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปที่วัดซงซานนะคะ ไปสถานีอะไรก็คือให้ขึ้นรถไฟฟ้าลายที่2สาย2นะคะ สถานีนี้เลย เห็นไหมเอ่ยภาษาจีนนะ จะดูยังไง <laughs> ชื่อว่าไหนไม่รู้นะว่าไหนออกเสียงถูกหรือเปล่า ยีเออร์จิวสตรีท อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สาย2ก็เดี๋ยวไปต่อรถเอา เดี๋ยวพาไปดูด้านล่าง เพราะว่าถ้าด้านล่างตรงสถานีมันจะเห็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษชัดกว่านี้นะคะ ทุกคน ถึงหน้าตู้กดตั๋วแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปกันตามนี้เลยค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น English ก่อนเลย จากนั้นนะคะก็ไปกดลาย2ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ต้องกดลาย2เพราะเราจะไปลงที่นี่กันนะคะ และที่เราจะไป นั่นก็คือสถานีนี้นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ G O G Street กดเข้าไปเลยค่ะทุกคน เลือกชำระแบบ QR code ก็จะมี QR code ขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วเราก็ทำการสแกนผ่านแอป Alipay นะคะ ที่เราได้มี 3 หยวนนะคะ ทุกคนก็เท่ากับ 15 บาทค่ะ เราก็ไปกันเลย เดี๋ยวหน่อยจะไปชี้สถานีให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งตรงด้านล่างก่อนที่จะขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อความ make sure ว่าขึ้นไม่ผิดแน่ๆ อันนี้เพื่อนๆทุกคนต้องไปต่อ transfer เป็นลาย2ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปลงที่ CR Road นะคะทุกคนก็คือรถอยู่ทางด้านนี้ค่ะซ้ายมือเพื่อนทุกคนคะจากนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนขบวนนะคะ เพื่อจะไปลาย2เพื่อที่จะต่อสถานีไปยังวัดซงซานนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าไปลาย2เดินตามไปเลยค่ะ มันจะมีป้ายบอกตลอดทางอยู่แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกคนพอเรามาถึงลาย2แล้วนะคะ เราก็มาดูสถานีที่เราจะไปนะคะ ว่าเราจะไปสถานีอะไร อย่างที่เราจะไปเนี่ย ก็คือสถานี อันนี้นะคะ จี้เอ๋อจิวสตรีท something เนี่ยอันนี้ เพื่อนๆมันก็จะบอกเลยว่าเราต้องไปขึ้นฝั่งโน้นนะคะ ทุกคนคะพอมาถึงที่สถานี อะไรแล้วนะ ยีโอ จิวสตรีท ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะพอมาถึงแล้วให้หาทางออก B นะคะ จะเห็นแบบเห็นเลยมันจะเป็นทางออกประตูสีฟ้าๆ ก็ให้ออกทางออก B แล้วก็เดินไปก็จะถึงวัดเลยนะคะทุกคน ทุกคนบันไดตรงนี้เป็นบันไดเลื่อนที่ยาวมากสูงมาก ตั้งแต่ที่ไหนมาต้าเหลียนแล้วนั่งรถ เมโทร subway นี่คือสายที่แบบบันไดเลื่อนคือสูงมากๆเลยอะ ไม่กล้าหันหลังเลย เดี๋ยวขอดูข้างหลังสิ ฉันไม่กล้าหันหลังฉันกลัว สูงมากทุกคน คุณพระ ยังไม่ถึงอีก โอ้โห ทุกคนพอออกทางออก B แล้วนะคะให้เลี้ยวขวา จาก เมโทร subway นะคะแล้วก็เดินตรงอย่างเดียวเลยค่ะพอเพื่อนๆนะคะ ออกจาก subway เมโทรใช่ไหมเลี้ยวขวาเสร็จเพื่อนๆเดินตรงอย่างเดียวเลยแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งเพื่อนๆก็จะเจอร้านเนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหารร้าน มินิมาร์ทเนี่ยสีฟ้าๆตัวนี้แล้วก็จะเห็นวัดเลยนะคะ คือทุกคนคะถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมาช่วงฤดูหนาวหรือว่าหน้าหนาวนะคะถนนทั้งเส้นทั้งหมดตรงหน้าวัดตรงนี้จะเต็มไปด้วยหิมะเลยจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นหิมะทั้งเมืองเลยที่ต้าเหลียนนะคะอันนี้ก็คือวัดนะคะ โอ้โห ทุกคนคะวัดซงซานเนี่ยเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ในต้าเหลียนนะคะซึ่งมีอายุยาวนานมามากกว่า 1,300 ปีถูกสร้างครั้งแรกนั้นในราชวงศ์ถังนะคะถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่อย่างมากเลยสำหรับวัดนี้ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาต้าเหลียนลองเข้ามากราบสักการะขอพรกันดูนะคะอาจจะได้และสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจก็ได้ค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนไปที่เที่ยวลับนะคะเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคืออะไรแต่เจ้าหน้าที่ที่สถานีบอกว่าให้ลองไปดูมันสวยเราจะลองไปตามเขาดูนะคะ อย่างแรกก่อนเลยกดภาษาอังกฤษก่อน เราไปที่ไลน์12จากนั้นไปสถานีนี้ค่ะ ตึง อันนี้คือ7เหรียญเลย7หยวนเลย น่าจะไกลอ่ะ ทุกคนสุดปัง <laughs> นั่งรถแม่งมาไกลมาก คือ7หยวนนี่แม่งโคตรคุ้ม แล้วคือโคตรจะไกล อยากบอกทุกคนแล้วตอนเนี้ย <laughs> อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เราให้เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เรานิดนึงใช่ไหมว่าเราอยากจะเที่ยวเราชี้รูป เรามาที่ไหนก็ไม่รู้ว่ามันไกลมากเลยอะเพื่อน มันเป็นเหมือนเมืองท่าเรือหรืออะไรสักอย่างอะ คือส่วนใหญ่ของโลกวะเนี่ย <laughs> เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเดินเล่นแถวนี้ดูแล้วกัน มันต้องมีอะไรแหละนะ ให้เรามาไกลขนาดนี้แต่ว่าหน่อยดูจากเมื่อกี้ข้างบนนะคะ ลงมามันจะเป็นเหมือนไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ตู้คอนเทนเนอร์ชิปปิ้งอะท่าเรือ น่าจะเป็นท่าเรือหรืออะไรสักอย่างอะตรงเนี้ย ถ้าสถานีนี้ไม่ใช่เดี๋ยวจะย้อนสถานีกลับไป เพราะว่าเหมือนเห็นทะเลคุ้นๆทุกคนตอนนี้คือหิวน้ำคอแห้ง ขออนุญาตซื้อน้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆมันคือที่ไหนวะเนี่ย เราเห็นภาพเหมือนมีทะเลอะหรือมันเลยมาแล้ววะ หรือมันเลยมาหรือเปล่าเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะเพราะว่าเราเห็นทะเลจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนี้ก่อนซื้อน้ำกินก่อน ทุกคนมันมีน้ำแบบเยอะมากเลยเว้ยน้ำแปลกๆอะ น้ำพีชอีกแล้วชาพีชอีกแล้ว อีนี่ชอบกินชาพีชมาก อันนี้จะเป็นกลิ่นส้ม หน่อยจะไม่ค่อยชอบกินน้ำที่มันเป็นรูปน้ำเป็นกลิ่นส้มรู้ไหมเพราะเคยกินแล้วมันเหมือนอะไรรู้ปะ กินไปแล้วมันเหมือนน้ำยากลิ่นมันเหมือนน้ำยาสไลด์ ที่เคยเจอมามันเลยฝังใจมากๆเลยทุกคน เอาเป็นน้ำมันมีอย่างอันนี้มีขวดเดียวอะ น่าจะเป็นน้ำฝรั่งชมพูมั้ง เออเอาอันนี้แล้วกัน ดูน่ากินสุดแล้วเนาะ ทุกคนน้ำนี้โคตรอร่อยเลยอะขวดละ5หยวน อร่อยมาก เพื่อนๆ ตอนนี้งานยากละ คือสถานีที่พนักงานในรถไฟเขากดให้เราอะ ที่เรามาถามที่ร้านค้าว่าตรงนี้มันใกล้กับทะเลหรือใกล้กับเกาะหรือเปล่า เพราะที่ไหนชี้รูปให้เขาดูมันเป็นรูปประภาคาร เขาบอกมันไม่ได้ใกล้เลยนะตรงเนี้ย แล้วเอาไงอะทีเนี้ย ถามว่าธรรมชาติไหมก็ธรรมชาติอยู่เพราะมันเหมือนออกมานอกเมือง แต่ประเด็นคือเราจะไปไหนกันนะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกคือแท็กซี่จอดเยอะมาก คือคนจะไปเที่ยวกันเหรอหรือยังไงอะแต่เขาถามแต่ไหนถามเขาแล้วนะเขาบอกว่าไม่มีทะเล แล้วเขาไปไหนกันเหรอทุกคน แท็กซี่จอดเยอะมาก มันมีความข้องใจอยู่ในความรู้สึกนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เดินเดินแถวๆนี้ดูก่อนแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ สถานีรถบัสอะหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองเดินไปดูซิ ไหนๆก็มาละ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอู่แบบเหมือนอู่ท่ารถอะ เหมือนจะไปเมืองอื่นเหรอหรือยังไง สุดจะงงไหนเอ้ย เออ มาให้รู้แล้วกัน คือเราจะถามอะไรเอากับความมั่นใจของเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนๆ การสื่อสารคือแบบ แต่เขาบอกเราว่ามันมีประภาคารนะอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองนั่งกลับไปดู ลองดูลองดู
塔河湾车站到了。
We are now at Ta He Wan Station.
婴儿的乘客让座。
เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ มันเป็นทะเลนะ
车厢内禁止饮食、
แต่มันเป็นทะเลที่มีแต่อวนแต่แหอะ
躺卧、踩踏座椅、
มองไปไกลๆสีแดงๆอันนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นอวนด้วยเขาน่าจะทำประมง
电子设备外放声音等行为。文明乘车。
สรุปคลิปนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่เราพยายามอยากจะไปเที่ยวแบบไม่มีแปลนโดยให้เจ้าหน้าที่ของรถไฟใต้ดินเนี่ยพยายามบอกกับเราว่าที่ที่เราอยากไปเนี่ยเดินทางยังไง สุดท้ายแล้วหน่อยไปถึงก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เลยต้องเดินทางกลับมา แต่โชคดีที่แบบว่า ค่าตั๋วมันไม่แพงไงมันประมาณ7หยวน35บาทไปกลับก็70บาทก็เลยเออช่างมันไป ก็วันนี้ไม่มีแปลนทำอะไรอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ หน่อยมีที่ที่จะไปอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ EP นี้เป็น EP แบบ ว่างๆเหงาๆเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆดู EP อื่นๆ แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยด้วยนะคะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ หรือว่าใครที่ เคยมาเที่ยวต้าเหลียนแล้วเคยไปที่สวยๆ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างบอกหน่อยได้เลยเผื่อโอกาสหน้าหน่อยได้มาอีกหน่อยก็จะได้ไปเที่ยวนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้บอกมาเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคลิปนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง EP หน้าจะไปไหนนั้นติดตามกันต่อค่ะ